ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการการเมืองครูพี่แฟ้มรายการที่จะมาวิเคราะห์การเมืองจนกว่าเราจะได้ไป Daily Topic และวันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับ รายการแต่งเพลงนะ <laughs> ก็คือจากที่ผมเนี่ยเคยให้คำสัญญาไว้ใช่ไหมครับ ย้อนเวลากลับไปเมื่อ 12 วันก่อน นานมากวันนี้วันที่ 14 12 วันก่อนก็คือวันที่ 2 สิงหาใช่ไหม ซึ่งผมก็ถามว่าอยากให้ทำเพลงเกี่ยวกับอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็50% บอกเพลงคุณไหมสิริกัญญานะครับ 33% บอกไอ้เท้งเอาตายแน่นะฮะซึ่งเพลงไอ้เท้งเอาตายเนี่ยก็ทำไปแล้วใช่ไหมเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่า คุณเท้งเนี่ยเขาก็มีบทบาทเยอะนะฮะออกคลิปนู่นนี่นั่นออกคลิปเรื่องแบบเป็นพระเอกในคลิปเรื่องยุบพรรคอ่ะ ซึ่งก็ยังไม่ได้ทำเพลงของคุณสิริกัญญาเลยนะฮะทั้งที่ผลโหวตเนี่ยออกมาเยอะกว่าวันนี้นะฮะก็ผมว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาทำเพลงให้กับคุณไหมสิริกัญญานะฮะไปดูกันเลย ทีนี้ เข้าเรื่องก็คือ สิ่งที่ผมหนักใจที่สุดเกี่ยวกับการแต่งเพลงนี้คือชื่อเพลงนะฮะชื่อเพลงเนี่ยผมแม่งแบบคิดไม่ออกเลยว่าจะให้ชื่อเพลงว่าอะไรจะให้ชื่อเพลงว่าสิริกัญญาผมว่ามันก็ธรรมดาไปจะให้ชื่อเพลงว่าแบบ คุณไหมผมว่ามันก็ธรรมดาไปอีกอ่ะทีนี้ผมก็ไปลองไปหาฉายาดูใช่ไหมครับก็คือถ้าเป็นคุณเทงก็เป็นไอเทงเอาตายใช่ไหมแต่สิริกัญญาเนี่ยมันจะมี2ฉายาที่ผมหาเจอข้อ1คือสิริกันยุง2คือครูไหมใจร้าย <laughs> แล้วแต่ละฉายานี่แบบถ้าผมเอาฉายามาทำเป็นชื่อเพลงอ่ะไม่เหมือนผมด่าเขาอ่ะผมก็เลยต้องเปลี่ยนนิดนึงนะฮะงั้นก็เลยตัดสินใจว่าชื่อเพลงก็ให้เป็นครูไหมใจดี ก็คือว่าในเรื่องของ ครูไหมนี่แหละที่แบบว่าอาจจะโดนวิพากษ์วิจารณ์มาว่าดุอย่างงู้นอย่างนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนใจดีนะ แล้วผมก็จะสอดแทรกโคดอมตะของเขานิดนึงนะฮะทีนี้มาดูเนื้อเพลงกันก่อนเนื้อเพลงเนี่ยก็คือ verse 1นะครับบอกว่าครูไหมใจดีแม้ดูจะดุในสภาเธอรู้ละเอียดทุกบรรทัด เรื่องการเงินเธอเก่งเกินใครแม้ถูกแซวว่าใจร้ายแต่เธอนั้นใจดีเป็นไงก็จะมีพูดเรื่องแบบ ความเก่งกาจเรื่องการเงินความละเอียดแล้วก็โดนแซวว่าใจร้ายแต่จริงใจดีนะ pre-chorus นะครับบอกว่าทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอายแต่เพื่อทำให้เราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืนนะเป็นไง เราก็ท่อนคอรัสนะครับครูไหมใจดีคนที่เราวางใจพาประชาชนก้าวไปด้วยกันทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังไกลเราจะสู้จนสุดทางอย่าพึ่งรีบตายคุณไหมครับ ก็คือทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังอีกไกลอย่าพึ่งรีบแล้วก็ตายคือมันเป็นโขดที่คุณไหมเนี่ยปราศัยในวันที่พรรคก้าวไกลเนี่ยถูกยุบนะเขาบอกว่าทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังไกลอย่าพึ่งรีบแล้วก็ไอประชาชนแถวนั้นก็แบบตายมันก็เลยเป็นโขดของคุณไหมว่าอย่าพึ่งรีบตายนะซึ่งผมมองว่า quote นี้เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ได้ด่าใคร ผมว่ามันพูดได้กับทุกคน จะมาพูดกับผมก็ได้ อย่าเพิ่งรีบตาย คือมันคงไม่มีใครรีบตายอยู่แล้วถูกไหมนั้นผมมองว่า อย่าเพิ่งรีบตายเนี่ย ผมมองว่าไม่ใช่คำด่าใครนะจะมาพูดใส่ผม ผมก็ ไม่ <laughs> มันไม่มีใครรีบตายอยู่แล้วถูกไหมอ่ะทีนี้แนวเพลงผมไปหามาเยอะมากเลยนะครับ ลองดูก็ได้นี่ โอ้โห เริ่มจากเอาจังหวะเดิมก่อนจังหวะลูกทุ่ง aggressive punk punk rock นะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็มาจบที่ แนวพังนะฮะ แนวพังหมายความว่าไง แนวพังหมายความว่าออกแนวแบบวัยรุ่นแก่นๆอ่ะ วัยรุ่นเฟี้ยวซ่า วัยฮอร์โมนอะไรเงี้ย แต่จะออกแนวเป็นแบบวัยรุ่นฝรั่งที่แบบแสบๆหน่อย ซึ่งผมก็ไป gen มาจนได้เพลงที่พอใจแล้วก็คือเพลงนี้นะฮะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาลอง gen เพิ่มอีกสัก2เวอร์ชันละกัน เผื่อว่าเราอาจจะได้เวอร์ชันที่ดีกว่านะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนดูชอบเวอร์ชันไหนเนี่ยก็พิมพ์เข้ามาได้ ถ้าเกิดว่า เวอร์ชันไหนที่คนชอบเยอะเนี่ยผมก็จะทำเป็น alternative version ให้ฟังกัน โอเคนะ อ่ะทีนี้มาดูลองมาฟังเวอร์ชันที่ผม gen ขึ้นมาไว้ก่อนละกันว่าเป็นยังไงนะฮะ สนุกแน่นอนนะฮะวันนี้ ครูไหมใจดีเวอร์ชัน1ไปดูกัน
ครูไม่ใจดี แม้ดูจะดุในสภาเธอรู้ละเอียดทุกบรรทัดเรื่องการเงินเธอเก่งเกินใครแม้ถูกแซวใจร้ายแต่เธอนั้นใจดี ทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอาย แต่เพื่อให้เราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืน ครูไม่ใจดี คนที่เราวางใจพาประชาชนก้าวไปด้วยกัน ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังไกล เราจะสู้สุดทางอย่าเพิ่งรีบตาย งบประมาณเธอ
เป็นไง ครูไหมใจดีเวอร์ชัน1เมื่อคืนที่ผมไปนั่ง gen มานานมากจนแบบว่าเรามีความรู้สึกว่า นี่แหละทำนองแบบนี้แหละที่เราต้องการ แต่ทีนี้เราอยากจะมาลอง gen เพิ่มดูว่ามันจะดีได้กว่านี้อีกไหม หรือคนจะชอบได้กว่านี้ไหมอีกไหมอ่ะไปดูกัน เราไป create กันเลยนะครับ แนวเดิมนะครับแนวพังนะเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงแนวพังเพลงแรกที่ผมเคยทำเนาะ ครูไหมใจดีเวอร์ชั่น2ไปดู ไม่มี intro เลย
ทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอาย แต่เพื่อให้เราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืน รู้ไหมใจดี คนที่เราวางใจ พาประชา ชนก้าวไปด้วยกัน ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้น ศึกเรายังไกล เราจะสู้สุดทางอย่าเพิ่งรีบตายงบประมาณเธอคุ้มมั่นใจ
เป็นไง เพลงนี้แบบรีบมาถึงขึ้นเลยนะ intro ไม่ต้องนะฮะก็คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาละกันนะฮะ ครูไหมใจดีเวอร์ชัน3มีแปลกๆไหม
ครูไม่ใจดี แม้ดูจะดูในสภาเธอรู้ละเอียดทุกบรรทัดเรื่องการเงินเธอเก่งเกินใครแม้ถูกแซวใจร้ายแต่เธอนั้นใจดี ทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอายแต่เพื่อเราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืนครูไม่ใจดี คนที่เราวางใจพาประชาชนก้าวไปด้วยกันทุกอย่างเริ่มต้นศึกเรายังไกลเราจะสู้สุดทางอย่าเพิ่งรีบตาย
เฉยๆอะ ว่ายังไงเวอร์ชันแรกก็แบบ ดูดีกว่านะ ส่วนตัวผมนะ ซึ่งผมก็คงจะเอา เวอร์ชันแรกนี่แหละที่เป็น Official แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาได้นะฮะ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นทั้งหมดนะของคลิปนะถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบอยากสนับสนุนรายการเข้ามาได้ที่กสิกร 063-127-8299 เข้ามาเถอะครับ5 บาท 10 บาทเราก็ยินดีเจอกันคลิปต่อไปอย่าลืมกด Subscribe และประเทศไทยไม่เหมือนเดิมบ๊ายบาย
ครูไม่ใจดี แม้ดูจะดูในสภาเธอรู้ละเอียดทุกบรรทัดเรื่องการเงินเธอเก่งเกินใครแม้ถูกแซวใจร้ายแต่เธอนั้นใจดี ทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอายแต่เพื่อให้เราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืนครูไม่ใจดี คนที่เราวางใจพาประชาชนก้าวไปด้วยกันทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังไกล เราจะสู้สุดทางอย่าเพิ่งรีบตาย งบประมาณเธอคงมั่นใจเพราะทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหลุดไป แม้ถูกแซวใจร้ายในสภาแต่จริงๆแล้วเธอหวังดีต่อชาวไทยทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอายแต่เพื่อให้เราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืนครูไม่ใจดีคนที่เราวางใจพาประชาชนก้าวไปด้วยกันทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังไกล เราจะสู้สุดทางอย่าเพิ่งรีบตาย งบประมาณเธอคงมั่นใจเพราะทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหลุด ไป แม้ถูกแซวว่าใจร้ายในสภาแต่จริงๆแล้วเธอหวังดีต่อชาวไทย ทุกคำที่เธอเอ่ยมาไม่ได้เพื่อทำให้ใครต้องอาย แต่เพื่อให้เราได้ก้าวไปในเส้นทางมั่นคงยั่งยืน ครูไหมใจดี คนที่เราวางใจพาประชาชนก้าวไปด้วยกัน ทุกอย่างเพิ่งเริ่มต้นศึกเรายังไกล เราจะสู้สุดทางอย่าเพิ่งรีบตายงบประมาณเธอคุมมั่นใจตรวจทุกบาททุกสตางค์ไม่มีหลุดไปเราต้องเดินไปด้วยกันไม่ยอมแพ้ศึกยังอีกไกล อย่าเพิ่งรีบตาย ครูไหมใจดี แม้ในใจอาจดุแต่เรารู้ว่าเธอหวังดีต่อคนไทย เราจะเดินไปด้วยกันไม่ยอมแพ้ศึกยังอีกไกล อย่าเพิ่งรีบตาย